สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมยูทูบเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็ทุกท่านเลยที่ดูคลิปนี้อยู่ วันนี้เนี่ยจิ๊บจะมาแนะนำอาหารเสริมของจิ๊บนั่นเองนะคะนั่นก็คือตัวเวโรนิก้าซึ่งเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยนะคะและตอนนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นดีๆอยู่ด้วยนะคะก็อาหารเสริมตัวนี้นะคะหลักๆเลยก็ช่วยในเรื่องผิวขาวโดยการที่ไม่ใช้กลูต้าไม่ใช้คอลลาเจนนะคะแต่ว่าทำให้ผิวขาวได้ด้วยสารตั้งต้นกลูต้าอีกทีหนึ่งที่เรียกว่า ALA นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทานเข้าไปขาวเร็วแน่นอนแล้วก็รีวิวหลายรีวิวเลยนะคะคือจะบอกเลยว่าไม่ใช่รีวิวที่ปลอมแน่นอนนะคะเป็นรีวิวที่ลูกค้าพอใจและส่งมาให้จะเห็นเลยว่าผิวเนี่ยบางคนเนี่ยที่ดำเนี่ยก็กลับกลายเป็นคนขาวเลยอย่างนี้ก็มีนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจิ๊บจะมาสาธิตการชงให้โดยการใช้แก้วของ Medileen นะคะซึ่งแก้วของเวโรนิก้าเนี่ยนะคะเป็นแก้วที่เราทำมาเพื่อแจกนะคะสำหรับการซื้อ2กล่องนะคะเราจะแถมแก้ว1ใบแล้วให้ส่วนลดอีก100บาทนะคะแก้วนี้เนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะคะมีต้นไม้ต้นเล็กๆอยู่ข้างในด้วย วิธีการชงนะคะก็คือให้ใช้น้ำประมาณแบบ ตรงนี้พอนะคะแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ1ซองทานเช้าซองเย็นซองนะคะรับรองว่าเห็นความต่างใน1กล่องแน่นอนค่ะ ตัวนี้เนี่ยทานติดต่อกันเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าทานไปแล้วเนี่ย จะเกิดการตกค้างไหมหรือว่ามีอันตรายกับผิวอะไรเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ไม่เกิดการสะสมค่ะถ้าเกิดว่าเราทานเกินไปเนี่ยแล้วร่างกายเราไม่สามารถดูดซึมได้เนี่ยมันก็จะขับออกและอย่างนึงนะคะวิตามินตัวนี้เนี่ยใช้กลไกการย่อยพิเศษนะคะใช้กลไกในการย่อย 6-8 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆดูดซึมเข้าไปในร่างกายเรานะคะค่อยๆดูดซึมไปเรื่อยๆในแต่ละวันก็คือดูดทีละนิดทีละนิดทีละนิดทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถถูกดึงไปใช้ได้หมดก็เลยทำให้เห็นผลไวค่ะวิธีการชงเชคนะคะก็คือเชคแค่นิดเดียวค่ะ ก็จะละลายแล้วนะคะ ไม่มีแบบลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนหรือว่าตกค้างอยู่ด้านล่างเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ดื่มได้เลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นแก้วนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็สามารถที่จะซื้อ2กล่องเนี่ยรับแก้ว1ใบได้เลยนะคะพร้อมส่วนลดอีก100บาทแต่ถ้ายิ่งซื้อเยอะเท่าไหร่นะคะก็จะยิ่งได้ส่วนลดเยอะเท่านั้นเพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าค่ะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะสามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายเมดิลีนโดยทั่วไปเลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าแก้วมีจำนวนจำกัดนะคะต้องรีบๆซื้อนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย